ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องดอกพุทธรักษา Channel ด้วยนะคะ ตอนที่ 10.3 หลวงปู่มั่นมรณภาพ เหมือนบ้านแตกสาแหรกขาด เมื่อใกล้เวลาออกพรรษาในปีพุทธศักราช 2492 นับเป็นเวลาที่ท่านพ่อลีอยู่จังหวัดจันทบุรีมาครบ 15 ปี ท่านพ่อลีได้มีดำริที่จะเดินทางไปประเทศอินเดียอีกเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ท่านได้เคยเดินทางไปครั้งแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ท่านพ่อลีเล่าว่า พุทธศักราช 2491 สงครามก็ยังมีอยู่ นึกอยากออกไปเมืองนอก ดูที่ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พุทธศักราช 2492 พม่าอินเดียก็ยังมีการรบกันอยู่ พุทธศักราช 2493 ค่อยสงบจึงเดินทางออกจากประเทศไทยไปพม่าอินเดีย ก่อนการเดินทางท่านพ่อลีได้เตรียมตัวเรียนภาษาอังกฤษ แต่กลับกลายเป็นว่าท่านเก่งกว่าผู้ที่สอนท่านเสียอีก การไปครั้งนี้หมู่คณะพากันตื่นเต้นระคนตกใจ ทั้งพระเณรญาติโยม ส่วนมากแสดงความเป็นห่วง แต่ก็ไม่สามารถทัดทานขัดความประสงค์ของท่านได้ เพราะการไปในครั้งนี้ ท่านมีจุดประสงค์เป็นอจินไตย ไม่สามารถอธิบายให้ใครเข้าใจได้หมด แต่ปรากฏว่าหลังจากออกพรรษาได้ไม่นาน ได้เกิดเหตุการณ์มหาวิปโยคขึ้น คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ทิ้งขันธ์เข้าสู่แดนนิพพาน ท่านถึงแก่มรณภาพโดยอาการสงบ ที่วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เมื่อวันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 เวลา 2:23 น.นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญ ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ชาติไทย และพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัท โดยเฉพาะพระศิษย์ที่เคยศึกษาอบรมกับท่านพระอาจารย์มั่นอย่างเมตตาใกล้ชิด ต่างย่อมเศร้าโศกเสียใจ และสลดสะเทือนใจอย่างที่สุด เหตุการณ์สำคัญในคืนวันนั้น โลกธาตุย่อมเลือนลั่นสนั่นหวั่นไหว เทวบุตรเทวดา อินทร์พรหมพญานาค ที่เคยมากราบฟังธรรมท่านพระอาจารย์มั่น ย่อมล่วงรู้และประสานเสียงให้ทราบทั่วถึงกันหมด โดยเฉพาะบรรดาพระศิษย์เพชรน้ำหนึ่ง ซึ่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปก่อนที่ท่านพระอาจารย์มั่นจะถึงแก่มรณภาพ และไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คืนวันมหาวิปโยคที่วัดป่าสุทธาวาส มีหลายองค์ที่มีนิมิตท่านพระอาจารย์มั่นเมตตาไปบอก และมีศิษย์หลายองค์ย่อมทราบด้วยญาณอย่างทราบ เช่น หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่พรหมจิระปุญโญ ท่านพ่อลีธรรมทโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออจรธัมโม ที่นำมาเล่าอย่างเปิดเผยในภายหลัง มีหลวงปู่ชอบฐานสโม นอกจากนี้ ฝ่ายแม่ชีที่เป็นเพชรน้ำหนึ่ง ก็มีคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ซึ่งหลวงปู่มั่นได้เมตตาไปบอกในนิมิตอยู่หลายคืน โดยองค์หลวงตาพระมหาบัวได้เทศเรื่องนี้ไว้หลายวาระ ในคืนวันที่ท่านพระอาจารย์มั่นถึงแก่มรณภาพ เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน สู่แดนพระนิพพานบรมสุข ซึ่งพระศิษย์แต่ละองค์ที่นิมิตเห็นในลักษณะเช่นนี้ ต่างก็อยู่คนละสถานที่ และก็อยู่ห่างไกลกันมาก แต่กลับเห็นนิมิตนี้ในคืนวันเดียวกัน และเห็นในทำนองเดียวกัน จึงนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ หลวงปู่เจี๊ยะหลังจากที่ทราบข่าวการมรณภาพของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านปลงธรรมสังเวชน้ำตาไหลพราก และท่านก็รีบเดินทางกลับจังหวัดจันทบุรี ท่านเล่าว่า
พอว่าท่านพระอาจารย์มั่นมรณภาพเท่านั้นแหละ เราลุกขึ้นจากที่ฉันข้าวทันที เดินดิ่งหลบไปทางด้านหลัง ลงธรรมสังเวช สุดที่จะอธิบายได้ จิตก็หวนรำลึกคำพูดขององค์ท่านว่า อายุ 80 ปีท่านจะตาย เมื่อทราบข่าวดังนั้น เราก็รีบขึ้นรถไฟกลับทันที ในระหว่างที่เดินทางกลับมานั้นตั้งใจไว้ว่า เราจะต้องเข้าไปหาท่านพ่อลีที่วัดปากคลองกุ้งก่อน เผื่อว่าท่านจะสั่งให้ทำอะไรพิเศษ เราไปถึงค่ำแล้ว เรามาถึงวัดปากคลองกุ้ง คืนวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2492 ตรงกับวันพระใหญ่ วันแรม 15 ค่ำเดือน 12 ทราบว่าท่านพ่อลีท่านนั่งรออยู่ ยังไม่ยอมลงปาติโมกข์ ทั้งที่เราก็ไม่ได้กราบเรียนล่วงหน้าว่า เราจะมาหาท่าน หลังจากนั้นท่านพ่อลีก็สั่งให้เรา ท่านเฟื่องโชติโก และท่านเจือสุภโร เดินทางไปร่วมงานศพท่านพระอาจารย์มั่นก่อน แล้วท่านจะเดินทางตามไปทีหลัง
เนื่องจากในระยะนั้น ท่านพ่อลีท่านมีภารกิจที่สำคัญติดพันอยู่ และช่วงเวลาก็บังคับอยู่มาก หลังจากเสร็จภารกิจ ท่านได้รีบเดินทางไปกราบคารวะศพท่านพระอาจารย์มั่น ที่วัดป่าสุทธาวาส และท่านได้เข้าร่วมประชุมสงฆ์ครั้งสำคัญ เพื่อเตรียมจัดงานเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่น โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโร เป็นประธานสงฆ์ นับเป็นการประชุมคณะสงฆ์ที่พระศิษย์หลวงปู่มั่น มาร่วมประชุมกันอย่างเนืองแน่น เช่น หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่ดูลย์อตุโล หลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่พรหมจิระปุญโญ หลวงปู่กงมาจิระปุญโญ ท่านพ่อลีธรรมทโร ท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่เจี๊ยจุนโท ท่านพระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่ล่าเขมปัตโต หลวงปู่ผางปริปุณโณ ที่ประชุมสงฆ์พร้อมใจกันกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นประธานจัดงานถวายเพลิงศพ โดยมีหลวงปู่ฟั่นเป็นหัวหน้างาน ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ได้แจกบริขารของท่านพระอาจารย์มั่น ให้กับพระที่อุปถัมภ์ดูแลและถวายพระเถระผู้ใหญ่ ในระหว่างเตรียมงานถวายเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่น นับตั้งแต่วันมรณภาพวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ถึงวันถวายเพลิงศพวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2493 นี้ ในระยะนี้ธรรมของทั้งหลวงปู่กงมากับท่านอาจารย์พระมหาบัว เป็นธรรมอัตโนมัติแล้ว สติปัญญาของท่านทั้งสองก็เป็นมหาสติมหาปัญญา จิตก็เป็นจิตธรรมจักร หมุนทำลายกิเลสอวิชชา ใกล้จะหลุดพ้นโดยถ่ายเดียวแล้ว อยู่กับใครไม่ได้แล้ว จึงต้องการอยู่บำเพ็ญภาวนาในสถานที่สงบสงัดตามลำพังเพียงองค์เดียว บรรดาครูบาอาจารย์เพชรน้ำหนึ่งในวงกรรมฐาน ซึ่งผ่านพ้นไปก่อนหน้าที่มาช่วยงานถวายเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งในขณะนั้นได้เดินทางกันมาหลายองค์ เช่น หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่พรหมจิระปุญโญ ท่านพ่อลีธรรมทโร หลวงปู่ตื้ออัจจรธัมโม หลวงปู่เจี๊ยจุนโท ต่างย่อมทราบและเข้าใจเป็นอย่างดี เพราะแต่ละท่านล้วนเคยผ่านประสบการณ์นี้มาโดยตรง ท่านจึงยินดีและให้การสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ องค์หลวงตาพระมหาบัวได้บันทึกไว้ดังนี้
พอถวายเพลิงท่านอาจารย์มั่นผ่านไปแล้ว ปรากฏว่าพระเณรสายของท่านมีความกระวนกระวายระส่ำระสายมากพอดู เพราะปราศจากที่พึ่งที่ยึดทางใจ ระเหเร่ร่อนไปทางทิศใต้ทิศเหนือ เหมือนว่าวเชือกขาดอยู่บนอากาศ เพราะความร้อนรุ่มกุ้มใจเหมือนพ่อแม่ตายจาก มีแต่ลูกกำพร้าตัวเล็กๆ ไม่มีความรู้ความสามารถปกครองตนได้ ฉะนั้นวงคณะปฏิบัติสายของท่าน รู้สึกสั่นสะเทือนไปมากในระยะที่ผ่านไปใหม่ๆ กว่าจะจับกันเป็นกลุ่มเป็นกอ เป็นหลักเป็นฐานได้ ก็นับว่าพอเห็นโทษแห่งความไม่มีครูอาจารย์มากพอดู ฉะนั้นการผ่านไปของครูบาอาจารย์ องค์สำคัญแต่ละองค์มันมิใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นความสะเทือนในวงพระสงฆ์และผู้ปฏิบัตินั้นๆมาก จนอาจพูดได้ว่าแผ่นดินถล่มไปพักหนึ่ง ถ้าคณะลูกศิษย์มีความสามารถตั้งตัวได้ ด้วยข้อปฏิบัติและทางจิตใจพอทรงตัว และทรงหมู่คณะไว้ได้ ไม่เดือดร้อนเหลวไหลไปในการต่อไป การสูญเสียท่านผู้เป็นหัวหน้าที่ดี ไม่ว่าทางครอบครัว สังคม บริษัทห้างร้าน วงราชการงานแผ่นดิน แผนกต่างๆและคณะสงฆ์ ตลอดวงพระปฏิบัติทุกๆแขนง ย่อมเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวงไปตามๆกัน ผู้น้อยซึ่งหวังความเจริญก้าวหน้า ทั้งปัจจุบันและอนาคต จึงไม่ควรนิ่งนอนใจในการเตรียมตัวเตรียมใจ ไว้ต้อนรับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะต้องประสบอยู่โดยดีในวันหรือเวลาหนึ่งแน่นอน
แม้หลวงปู่มั่นท่านจะมรณภาพก้าวเข้าสู่แดนพระนิพพานบรมสุขไปแล้วก็ตาม แต่บรรดาพระศิษย์ประเภทเพชรน้ำหนึ่งที่ท่านได้เคี่ยวเข็ญฝึกอบรมอย่างหนักเอาไว้เป็นธรรมทายาทเพื่อสืบทอดรักษาวงกรรมฐานก็มีด้วยกันหลายองค์ ด้วยเมตตาธรรมอันไม่มีประมาณของหลวงปู่มั่น ต่อบรรดาพระศิษย์รุ่นต่อๆมา เหมือนท่านตั้งใจสั่งเสียไว้ก่อนที่จะมรณภาพ โดยมีนัยยะสำคัญบอกถึงธรรมทายาทองค์สำคัญสำคัญ เพื่อให้พระศิษย์รุ่นหลังๆ ซึ่งปรารถนามรรคผลนิพพาน แต่ยังไม่มีหลักใจและจำเป็นต้องพึ่งพาครูบาอาจารย์ จะได้เข้าไปฝากถวายตัวเป็นศิษย์ เช่น ท่านบอกพระศิษย์ว่า ท่านขาวพึ่งได้ หรือเมื่อเราตายมหาบัวพึ่งได้ ดังนี้เป็นต้น บางองค์ก็จดจำคำพูดของท่าน และต่อมาก็ได้ออกติดตาม เพื่อไปศึกษาอบรมอยู่กับหลวงปู่ขาว หรือองค์หลวงตาพระมหาบัว เพื่อหวังพึ่งเป็นพึ่งตาย เป็นต้น รวมทั้งกรณีหลวงปู่มั่น เมตตาฝากให้พระศิษย์ช่วยดูแลกันก็มี เช่น ท่านฝากหลวงปู่ขาวให้ช่วยดูแลหลวงปู่เจี๊ยะ และช่วยอบรมสั่งสอนท่านพระอาจารย์จวน ส่วนกรณีของท่านพ่อลี ท่านพระอาจารย์มั่นได้ฝากท่านพ่อลี ตั้งแต่ครั้งอยู่ภาคเหนือ ขณะจำพรรษาที่วัดเจดีย์หลวง ท่านได้สั่งว่า ให้คุณช่วยฉันนะ ในเรื่องข้อวัตรปฏิบัติ เพราะฉันมองไม่ใคร่เห็นคนที่จะช่วยได้ และต่อมาท่านได้กล่าวชมท่านพ่อลีให้พระเณรฟังไว้มากมาย พร้อมกับยกย่องว่า ท่านลีเนี่ยเฉียบขาดด้วยศีลด้วยธรรมตลอด เป็นต้น ซึ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากความรู้พิเศษภายใน คือญาณอย่างทราบล่วงหน้าของท่านว่า ต่อไปบรรดาพระศิษย์เหล่านี้ จะเป็นครูบาอาจารย์องค์สำคัญ ที่มาสืบทอดวงพระธุดงค์กรรมฐาน ช่วยกันสืบทอดรักษาข้อวัตรปฏิบัติ ธุดงควัตร และการบำเพ็ญสมถวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อจรรโลงเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้มั่นคงยั่งยืนสถาพรสืบต่อต่อไป ซึ่งในกาลต่อมาสิ่งที่ท่านสั่งไว้นั้น ก็ล้วนเป็นความจริงทุกประการ เมื่อเสร็จงานประชุมเพลิงหลวงปู่มั่น บรรดาพระธุดงค์กรรมฐานทั้งหลาย โดยเฉพาะที่พรรษาไม่มาก ซึ่งจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยครูบาอาจารย์ ก็แยกย้ายไปตามครูบาอาจารย์องค์ต่างๆ ซึ่งท่านเป็นพระศิษย์อาวุโสรุ่นแรกๆ เช่น หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่มหาปิ่น หลวงปู่เทศ หลวงปู่ขาว หลวงปู่ฝั้น ท่านพ่อลี หลวงปู่ตื้อ รวมทั้งหลวงตาพระมหาบัว ตามแต่ตนจะคุ้นเคยและสนิทใจกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใด บางองค์ก็เที่ยวอยู่แถวภาคอีสานต่อไป บางองค์ก็ธุดงค์ขึ้นไปทางภาคเหนือ บางองค์ก็ลงไปทางภาคกลางและภาคใต้ ส่วนหลวงปู่เจี๊ยะ แม้ท่านมีวิมุตติธรรมอันเลิศเลอมาครองใจ และมีปณิธานสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็ตาม แต่ขณะนั้นท่านยังเป็นพระภิกษุหนุ่ม และอายุพรรษายังไม่มาก ท่านจึงเข้าสนองงานครูบาอาจารย์ของท่านก่อน ท่านได้ระลึกถึงท่านพ่อลี ผู้เป็นพระบุพาจารย์องค์แรก ซึ่งขณะนั้นอยู่วัดป่าคลองกุ้ง ท่านจึงตั้งใจเดินธุดงค์กลับจังหวัดจันทบุรี เพื่ออยู่ใต้ร่มเงาร่มบารมีธรรมของท่านพ่อลีต่อไป ท่านเล่าว่า
ส่วนเราธุดงค์ย้อนกลับจันทบุรีกับท่านเฟื่อง เข้ามาพักกับท่านพ่อลี ที่วัดปากคลองกุ้ง ทราบข่าวว่าโยมแม่ไม่สบายป่วยหนัก จึงเดินทางมายังวัดไทรงาม ช่วยโยมพ่อดูแลโยมแม่ เมื่ออาการโยมแม่ดีขึ้น ก็เข้าไปหาท่านพ่อที่วัดปากคลองกุ้ง กราบเรียนท่านที่จะไปภาวนาตามป่าตามเขา ดังที่เคยไปเสมอมา ท่านพ่อลีจึงสั่งว่าให้เราไปอยู่ที่เนินเขาแก้ว ที่นั่นวิเวกสัปปายะ เมื่อท่านพ่อลีสั่งอย่างนั้น จึงต้องไปอยู่ที่เนินเขาแก้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
หลวงปู่เจี๊ยะ ท่านได้จำพรรษาเนินเขาแก้ว เพื่อสนองงานท่านพ่อลีเป็นเวลาติดต่อกันนานถึง 11 พรรษา ท่านได้พัฒนาวัดเขาแก้ว จนเป็นวัดป่ากรรมฐานที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรในพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี มาจวบจนปัจจุบันนี้ วัดเขาแก้ว ตั้งอยู่ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่มาก่อนจะเป็นวัดเขาแก้ว เดิมเป็นสถานที่ที่ท่านพ่อลีได้เดินธุดงค์มาปักกลดภาวนาบริเวณเนินเขาแก้วเป็นองค์แรก ท่านปักกลดอยู่ใต้ต้นมะม่วง บริเวณนั้นใบมะม่วงมันร่วง เพราะเป็นช่วงหน้าแล้ง ตามโคนต้นมะม่วงนั้นจะเต็มไปด้วยมดแดง ท่านพ่อลีก็ปักกลดอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมย้ายไปไหน ท่านแผ่เมตตาให้กับมัน ต่างคนต่างอยู่ ท่านก็อยู่ภาวนาของท่านได้สบาย โดยที่มดแดงไม่ได้มากัดมารบกวนท่าน มันก็อยู่หากินของมัน ตาสอและยายทัด สองผัวเมีย เป็นเจ้าของที่บริเวณนั้นมาเห็นเข้า ก็ได้นิมนต์ท่านพ่อลีว่า
ท่านพ่อ อยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก มดแดงมันเยอะ ขอให้ย้ายไปตรงอื่นเถอะ
ไม่ย้าย เราจะอยู่ตรงนี้ ถึงแม้นเอาอาหารข้าวของมาถวายตรงที่อื่น เราก็ไม่รับ เราจะอยู่ตรงนี้ ปักกลดตรงนี้แหละ เมื่อสองตายายนำเอาอาหารเช้าและข้าวของมาถวายท่านพ่อลี มดแดงมันก็กรูกันออกมามากมาย ยิ่งเหยียบใบไม้เสียงดังแกรกๆ มดแดงมันยิ่งออกมากันใหญ่ มันกรูกันออกมามากมายเป็นกองทัพมดแดง แต่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอัศจรรย์มาก เป็นเพราะพลังอำนาจจิตและพลังแห่งเมตตาธรรมของท่านพ่อลี กองทัพมดแดงเมื่อได้รับกระแสเมตตาอันชุ่มเย็นนั้น ก็รับรู้และได้เป็นมิตรกับท่าน จึงไม่มีมดแดงตัวใดกัดท่านแม้สักตัวเดียว ท่านอยู่เป็นเพื่อนกับมดแดงได้อย่างสบาย สักพักหนึ่งกองทัพมดแดงมันก็ทยอยหนีกันจนหายเกลี้ยงอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อสองตายายเห็นดังนั้นแล้ว ก็นึกไปว่าท่านพ่อลีต้องเป็นพระผู้วิเศษ จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาและให้ความเคารพนับถือท่านพ่อลีมากยิ่งขึ้น ก็เลยไปป่าวประกาศและเล่าเรื่องอัศจรรย์นี้ให้คนทั้งหลายในละแวกนั้นฟัง ให้เขาเข้ามาทำบุญกับท่าน เขามาทำบุญก็เลื่อมใสศรัทธาท่าน ต่อมาจึงทำศาลา ทำกุฏิชั่วคราวขึ้น พอได้อยู่อาศัย ค่อยทำ ค่อยเป็นค่อยไป เริ่มแรกก็มุงจากเสาไม้ป่า ท่านพ่อลีก็อาศัยอยู่อย่างนั้น ท่านอยู่ไปอยู่ไปคนก็เลื่อมใส เขาก็มาช่วยกันสร้างวัด ช่วยกันตัดไม้ป่ามาสร้างตัดไม้ไผ่ หลังคามุงจาก เริ่มจะเป็นวัด ทีแรกก็เพราะว่าตาสอนและยายทัด สองคนผัวเมียศรัทธาท่านพ่อลี จึงได้บริจาคที่ดินตรงนี้ถวาย ท่านพ่อลีท่านนับเป็นบุพาจารย์องค์แรกของวัดเขาแก้ว หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2493 ท่านก็เมตตาไว้วางใจให้หลวงปู่เจี๊ยะมาอยู่รักษาวัด เมื่อหลวงปู่เจี๊ยะมาอยู่เป็นหลักชัยให้หมู่คณะวงกรรมฐานทางจังหวัดจันทบุรีแล้ว ได้ช่วยแบ่งเบาภาระท่านพ่อลีเป็นอันมาก ท่านพ่อลีจึงได้ไปจำพรรษาตามสถานที่ต่างๆ และได้เมตตาไปโปรดญาติโยมทางภาคกลาง และสร้างวัดอโศการามขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการต่อไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับฟังกันจบตอนนี้แล้ว ข้อคิดที่เราจะได้จากตอนนี้ก็คือ ในตอนที่ท่านพ่อลีปักกลดภาวนาอยู่ใต้ต้นมะม่วง และที่โคนต้นมะม่วงนั้นก็เต็มไปด้วยเหล่ามดแดงจำนวนมาก ท่านพ่อลีก็ได้แผ่กระแสแห่งเมตตาให้กับมดแดงเหล่านั้น จนในที่สุดมดแดงเหล่านั้นก็ไม่มาทำร้ายท่านหรือว่ารบกวนท่านอีก มันก็อยู่หากินของมัน นี่คือพลังแห่งเมตตาธรรมของท่านพ่อลี และเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ข้อคิดว่า ในชีวิตของเรานั้น บางครั้งเราอาจจะเจอกับคนที่เขามาทำไม่ดีกับเรา มาทำร้ายเราด้วยคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ โกรธ ไม่ชอบ แต่เราก็สามารถที่จะอยู่เป็นมิตรกับคนคนนั้นได้ ด้วยการที่เราก็ทำใจเป็นมิตรกับเขา แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเขาไป สักวันหนึ่ง ความดีที่เราทำอันนี้ ก็จะทำให้เขาไม่กล้าที่จะมาทำร้ายเราอีก หรือต่อไปก็อาจจะทำดีกับเราเหมือนที่เราได้ทำดีกับเขาก็ได้นะคะ เพราะความดีย่อมรักษาคุ้มครองเราได้เสมอค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครมีแง่คิดอะไรที่ได้จากการรับฟังในตอนนี้ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ